ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เล่นโรสตาร์กันครับ นี่จิ้มตัวนี้นะคะ กดอันที่ตรงกลาง แล้วก็ขอแลก ขอแลก ขอแลกได้ไหม ขอแลกได้ไหม
Let's do this. Let's do this.
ทุกคนผมใช้ตัวนี้เป็นประจำ นี่
ทุกคน หนูใช้ตัวนี้เป็นประจำ ออกดิ
เดี๋ยวให้ดู
หนูใช้ตัวนี้เป็นประจำ
ผม
เล่นลิเก เราเตะพี่โชติออกก่อน
อ้าวเตะหัวออกเฉย ทุกคนครับ ผมมีเพื่อนตึงด้วยนะ
ผมก็มีเพื่อนตึง
ผมชื่อดานิส ชื่อดานิส
ดานิสก็เป็นยูทูบเบอร์
Musical mayhem. The power of music.
เดี๋ยวเล่นกันเลยนะครับ ไม่รู้จะได้ไฟกับพอเพียงไหม ไฟไอ้ไม่นะครับ
Music.
ไอ้ไม่นะครับ ผมใครอยากแอดผมใน Brawl Stars ก็แอดได้นะ ผมชื่อว่า ผมใช้รหัส Roblox ผมเหมือนกันครับ รหัส Roblox ผมเช่นกัน รหัสเดียวกันครับ อ้าว อ้าว ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเป็นพัน ตึง ผมใช้โอเล่เดอะโกสเรดิโอครับ
Let's get this party started.
เออ เพื่อนดี
Feel the power of music.
อะไรวะ
โอ้ I am eagle, I am eagle, I am eagle. โอ้ I am eagle.